ตาเอตาเอ <laughs> สวัสดีจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มากินข้าวกับยายจ้ะข้าวสวยร้อนๆเลยจ้ะ ไอหุยหุยกันเลยเห็นปะ อืม วันนี้อันนี้อาหารเมื่อคืนนี้ได้จะได้ชูชีปลาจ้ะปลา ปลาไอ้นั่นปลาราดทรงเครื่องนั่นแหละอืมว่าไม่ชูชีจ้ะปลาทรงเครื่องแล้วก็นี่ต้มยำซี่โครงหมูจ้ะ ตอนเช้าเราก็มีซุปบักมี่จ้ะ ยายตักออกมา <laughs> บ่ได้แบ่งมันเหลืออยู่ติดโคยายก็เลยมาใส่พริกอยู่นี่เอา อืม นี่แบ่งไว้ให้แม่น้องพาวแล้วบ่กินเผ็ดจ้ะ มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำยายจ้า ต้มแซ่บต้มแซ่บ ถ้วยน้อยออกจอกอยู่นี่ยายจะมาไว้ใส่กลางเด้อ ปลานิลสมุนไพรจ้ะ มีใส่ขิงใส่ข่า ใส่ต้นหอมใส่ขึ้นฉ่าย อืม มื้อนี้บ่มีผักเด้อ บ่ได้ไปเก็บกฐินริมรั้ว <laughs> ข้าวฮ้อน ต้มยำซี่โครงหมู อืม ผู้ใดน้อท่วงแม่หวานแม่นบ่ ลืมเอิ้นกินข้าวท่วงลืมกินยาค่ะ โอ้ขอโทษขออภัย ยาลดความสวยสองเม็ดจ้ะแม่หวานท่วงนี่ จ้า มาเด้อป้าวันวัน เต่าติดเทอร์โบกินข้าว ป้าวันวันยายมวน แม่หวาน ยายดาว กินข้าวเด้อนี่ หน้าตาซุปบักมี่จ้า <laughs> ซุปบ่ใส่ปลาเด้อจ้ะตำบักไอ้เฮากับ ขั่วหอมขั่วกระเทียม ซื่อๆแล้วก็ น้ำปลาร้าเฮาที่เฮาต้มใส่ขวดไว้ตำส้มตำเหยาะใส่จ้ะ บักมี่เฮาก็ต้มแล้วเฮาก็มาตำ ฟักฟัก ซอยๆนั่นแล้วก็ซอยใส่ลงแต่ก็ฟักเอาถ้ามันแก่หลายก็ฟักเอา ตำใส่เลย ปรุงรสเลย ใส่งา หอม ซอยผักชีลาวนำตำใส่ สุดยอดเลย ข้าวเหนียวคุยบัดนี้ แต่ช่วงนี้ <laughs> กินข้าวเหนียวหลายกินขนมหลายผลไม้ออกเยอะ ก็เลยงดข้าวเหนียวหน่อยนึง ฟังให้ดีเด้อหน่อยนึง <laughs> บ่ได้ตัวเด้อหน่อยนึง <laughs> มาน้องแอดสุรีนิยาม กินข้าวกินข้าว สุขุสุขคน สิบ่เอ่ยนาม ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนา ทุกประเทศทั่วโลกมา เขาน้ำยาย ท่านเฮาอยากโชว์สวยก็เฮ็ดเป็นโตก็ได้เด้อค่ะเด้อ แต่ว่าอัน บ้านยายติ๋วมันกินบ่เบิดจ้ะโตหนึ่งหั่น ก็เลยเฮ็ดเป็นชิ้นเป็นชิ้นซ้ำแกงหัวมันเอาไว้นึ่ง กับหาง หม้องข้างกลางมาทอด ซุปบักมี่ กับข้าวอร่อยทุกอย่าง แซ่บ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  ถ้าอยากแซ่บก็เข้ามาบ้านยายติ๋วเด้อ เข้ามาแล้วก็กดรักกดเลิฟกดไลค์ให้นำจ้า อิ่ม แต่ว่า <laughs> ตักเขามาหลายสิกินนั้นเบิดเลยคำเดียว เบิดจ้ะกินละ แม่ติ๋วก็จะ ขอลาเนาะค่ะเนาะจบคลิปขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ เปิด เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า ขอบคุณมากมายที่เขามาให้กำลังใจยายติ๋วนะคะ ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนจ้าบ๊ายบาย